พูดได้คำเดียวนะคะว่าไม่ปราณีหัวใจแม่ๆเลยทีเดียวค่ะลูก แต่ขอบคุณนะคะที่ลูกลิสยังไม่หันหน้ามาโพสนะคะ ไม่งั้นหัวใจอีแม่เนี่ยวายเข้าไปอีกนะคะ นี่ขนาดเห็นแค่ข้างหลังนะโอ้ยโค้งเว้านะคะ หุ่นแบบ LS ขนาดนี้แล้วดูสะโพกสิแล้วแบบ ความสะบึมนั้นนะคะเรียกว่าก้นเด้งๆแบบออกกำลังกายมาแบบแน่นๆแบบนี้คือมันดีต่อใจจริงๆค่ะลูก คือหนูหุ่นดีมากจริงๆนะคะแต่แม่ๆก็หวาดหวั่นใจว่าแบบ จะรับได้สักแค่ไหนนะคะ ความเซ็กซี่ทะเลเดือดนี้เรียกว่ามาม่าทะเลเดือดยังต้องยอมใจค่ะ นี่แหละบิกินี่ตัวจิ๋วของน้องนะคะ ที่แอบเอามาให้ดูกัน แหมเน้นนะถ่ายแบบว่าวิวใช่ไหมนะแบบภาพกว้างเลย แต่หลายคนบอกว่ามันละสายตาไปไม่ได้จริงๆนะคะ เรียกว่าถึงขั้นซูมกันแล้วนะคะ เพราะหนูหุ่นดีหุ่นลดมากๆเลยนะคะลูกคะต้องบอกว่าน้องอยู่กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มันดีต่อใจค่ะ ทะเลภูเขาอะไรแบบนี้เนาะก็ดูเป็นอิสระมากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญทุกคนอาจจะแบบเอ๊ะนี่มันเป็นแค่ภาพแบบท่องเที่ยวหรือเปล่าจริงๆเปล่าค่ะโปรโมทเพลง Sexy Girl นั่นเอง <laughs> ใช่ไหมลูก เพราะว่าก็ต้องเซ็กซี่เบอร์นี้นะคะ ถึงจะอยู่ในเพลง Sexy Girl ได้นะคะ ก็เป็นการออกมาโปรโมทไกลๆโปรโมทให้เห็นภาพนั่นเองนะคะ นี่แหละ ก็เป็นบิกินี่ตัวน้อยที่พวกเราส่องกันนะ ตอนที่ครูเชษเขาลงภาพ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมทุกคน แอดจำสีของชุดนั้นไม่ได้แหละ หรือว่าจะใช่หรือว่าจะไม่ใช่เอ๊ะหรือยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆคือแบบหุ่นดีมากแล้วดูสิ ตัวเล็กปุ๊กปิ๊กจริงๆนะคะ ยิ่งไปอยู่กับท้องทะเลกว้างๆแบบนั้น น้องเรานี่คือยิ่งดูตัวเล็ก แต่ที่หลายคนบอกเนี่ยไม่เกินจริงนะ ที่บอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่ดูสูงนะกว่าส่วนสูงจริง เพราะว่าด้วยรูปร่างของน้องเนี่ยคือดีมากนะคะ แล้วดูสิทุกคน ปกติเราอยากให้ดูขายาวเราต้องแบบถ่ายภาพมุมเงยใช่ไหม แต่น้องเนี่ยดูแล้วก็เป็นมุมตรงๆ แถมเป็นมุมกดนิดๆอีกต่างหากนะคะ แต่ออกมาเนี่ยเรียวขาเนี่ยดูยาวมากๆเลยนะคะ คือสวยแล้วก็หุ่นดีมากๆเลย เฮ้ยไม่รู้ว่าจะแอบเก็บเซตหันหน้าเอาไว้โพสต์ตอนดึกๆให้ใจมันละส่ำละสายหรือเปล่า ไม่มั่นใจจริงๆนะคะ แต่อันนี้พูดได้คำเดียวว่าไม่ปราณีหัวใจกันเลยนะคะ นี่แหละเอามาโชว์ให้ดูนะคะ ซึ่งหลายคนเขาก็บอกเลยว่าหุ่นลิซ่าเนี่ยกลายเป็นหุ่นมาตรฐานของ K-POP ไปแล้ว เราก็จะเห็นว่าอ่ะจริงๆแอดคือแบบศิลปินเคป๊อปเขาก็หุ่นดีกันทุกคนนะ แต่น้อยมากเลยนะคะ ที่เขาจะเป็นที่ยอมรับว่ามีความที่แบบหุ่น perfect ขนาดน้องนะ อกเอวสะโพกนะ โดยเฉพาะช่วงไหล่เนี่ยเขาเรียกว่าอกผายไหล่ผึ่งตัวจริงเลย จริงๆนะ แล้วคือใส่อะไรเนี่ยเป็นไม้แขวนที่แบบดีเลิศนะเพราะฉะนั้นค่ะด้วยความที่หุ่นน้องเนี่ยเซ็กซี่สมส่วนแบบนี้อยู่แล้วนะ ใส่ชุดจะโป๊ไม่โป๊อ่ะก็ดูดีนะคะ แล้วก็ดูเซ็กซี่ได้ แม้จะแบบไม่ต้องเปิดอะไรมากมายก็ตามนะคะ ซึ่งจุดแข็งของลูกสาวเราก็คือเรียวขาที่แบบ perfect ขนาดนี้นะคะ ให้ได้สักครึ่งของขาน้องก็ยังดีนะคะ คุณลดมากจริงๆค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าภาพทะเลเดือดนี้เอามาโพสต์ต้อนรับนะ 64 ล้าน follower ใน IG หรือเปล่านะจ๊ะ ก็นี่แหละค่ะดีต่อใจมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าน่าจะมีภาพอีกแบบว่าเป็นเซตๆเลยอีกเยอะเลยที่น้องน่าจะมาทยอยลงให้เราดูกันนะคะ เรียกได้ว่า ทำให้หัวใจนะเต้นตุ้มๆต่อมๆไม่ว่างเว้นเลยทีเดียวนะคะอ่ะประมาณนี้ก่อนก็อย่าลืมเข้าไปรัวๆหัวใจใน IG น้องด้วยนะคะ ก็จะได้ผู้ติดตามนะเยอะๆ เพราะว่าพอเราไป engagement ไปไลค์ไปนู่นไปนี่ เชื่อว่าเรื่องของการมองเห็นหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเปิดเพิ่มด้วยนะคะ วันนี้เอามาเมาแค่นี้ก่อนอยากได้สะโพกแบบนี้มากทุกคน ทุกคนอยากได้ตรงไหนของน้อง ตรงไหนของน้องคืออะไร สัดส่วนไหนที่เป็นงำมองว่าเป็นสัดส่วนทองคำที่แบบถ้าฉันเลือกได้สักหนึ่งอย่าง แขนไหมเรียวแขนไหมนะคะ หรือว่าช่วงคอ ช่วงอก ช่วงสะโพก ช่วงขาบอกมาหน่อยค่ะ ว่าอยากได้ตรงไหน ถึงแม้จะเป็นแค่ฝันนะคะ แต่ว่าก็เราก็มโนว่าเราหุ่นแบบลูกสาวไปก่อนก็สบายใจแล้วล่ะค่ะ